กากบาท X ตรงกลางหัวใจ แรงจนน่ากลัว หมอดูยังไม่กล้าดู นะครับนะครับมีองค์ผีคุ้ม โชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับคนลายมือกากบาท ครับผมโชคชะตาแรงมาก กากบาทขึ้นเต็มฝ่ามือเคยเจอหรือไม่ครับขึ้นตรงกลางนี่แหละเต็มฝ่ามือหรือว่าสเปะสปะก็ได้นะ เต็มฝ่ามืออันนี้ยิ่งหนัก ครับผมเพราะฉะนั้นโชคชะตาบุญกุศลวาสนาก่อนอื่นเปิดไพ่ก่อนตำแหน่งดวงชะตาทวยเทพ ครับพระแม่โพธิ์ศพ ครับผมดวงชะตาเป็นยังไงครับอุดมสมบูรณ์แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาอำนาจบุญบารมีวาสนาใครอย่ามายุ่งกับดวงข้า ครับดวงข้ายิ่งใหญ่เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาอุดมสมบูรณ์มีเพียบพร้อมทุกอย่าง ใครบางคนเข้ามาพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้เองก็คิดดูให้ดีก่อนนะ จะมาสู้กับสายลายมือกาบาท ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์อุดมสมบูรณ์ปลูกข้าวได้ข้าวปลูกทองได้ทองครับเขาเรียกว่าทำสิ่งใดก็สมหวังครับทำนายอย่างนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดไม่เคยกลัวใครหน้าไหน พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีคุณกลัวไหมล่ะ ครับผมกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับสายลายมือกบาท ครับหมอซันก็เคยนะครับผมที่ใครบางคนแบมือมา อาจารย์ ดู ครับ ดูจ่ายตังค์แล้วด้วย นะครับค่าครูเรียบร้อย ครับดูไม่ขอดูได้ไหม ครับผมดวงแบบนี้อำนาจบุญบารมีวาสนาแบบนี้ผมไม่กล้าดู ดวงใหญ่แบบนี้แบมือออกมารู้เลยครับตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตาแบบนี้ตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครจะกล้าดู ฮะเหมือนยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วแบมือมาไม่ไม่ส่งรูปด้วยว่าเป็นใคร ครับบางคนไม่ส่งรูปมาว่าเขาเป็นใครส่งมาแต่ลายมือ ครับผมดูแบบนี้ใครจะกล้าดูสเปะสปะนะวุ่นวายแต่ไม่หมดตรงกลางฝ่ามือด้วยเขาเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาใครบางคนเข้ามายื้อแย่ง บ่งบอกได้เลยว่าดวงนี้ผมไม่กล้าเข้าไปแตะต้อง ดวงชะตาบุญกุศลวาสนาเปิดไพ่ตำแหน่งทวยเทพก่อน นะเปิดไพ่ตำแหน่งทวยเทพอีกหนึ่งใบ ตกตำแหน่งฤาษีนกเด็ด นะผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร นะครับเกิดขึ้นขึ้นมาทันทีทันใดเขาเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดัง ท่านมีมนต์เสน่ห์มีมนต์จันทรามีทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชู หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มนับสาวรักสาวหลงหนุ่มรักหนุ่มหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราของท่านไปไหนไม่รอดดวงชะตานี้มีอะไรบางอย่างตกตำแหน่งบุญบุญกุศลวาสนามนต์เสน่ห์ จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยสามเหลี่ยมนำนำพาซึ่งความสำเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาหนุนนำโชคชะตามีเสน่ห์เวทเมตตามหานิยม นับเนินจากเนินพฤหัสนะผมไปถึงเนินจันทร์ ผมบอกได้เลยว่าดวงชะตานี้มีเสน่ห์แรงเป็นอย่างมาก ใครเข้ามายุ่งเกี่ยวข้องแวงอาจจะติดหลงไหลในคนลายมือกากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจ มันทนไม่ได้ มันเห็นเขาสวยไม่ได้เราเห็นเขาหล่อไม่ได้ มันต้องการ มันคิดถึง มันกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ข้าพเจ้าต้องการแตะต้องของคนคนนั้น มันทนไม่ไหว ครับผม สิ่งต่างๆมันบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตามันเกิดขึ้นกับสายและมือกากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจ ปัญหาต่างๆเข้ามาเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเปิดไพ่นับทวยเทพต่อตกตำแหน่งพระอินทร์ เป็นลูกพระอินทร์หรือเปล่าเนี่ย คุณเป็นลูกพระอินทร์มาเนี่ย ฮะหมอซันขอถามหน่อยครับแล้วใครจะกล้าดูดวงให้ ฮะแล้วผมจะกล้าดูดวงให้คุณเหรอ ครับผมไม่กล้า ครับผมแล้วก็แค่หมอดูธรรมดา ผมจะไปดูดวงให้กับคุณได้ไงดวงคุณมันยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคดวงคุณมันลูกพระอินทร์ มาจากสวรรค์ชั้นฟ้า ตกตำแหน่งเปิดขึ้นมาเป็นทวยเทพที่นำพาซึ่งความสำเร็จมีบุญกุศลวาสนาเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาอุดมสมบูรณ์เกิดมาก็มีรถเบนซ์เฟอร์รารี่ลัมโบกินี่ทุกสิ่งทุกอย่างจอดรอคุณอยู่แล้วเส้นวีดเส้นวาสนาบรรจบคู่ขนาน parallel กับ เส้นชีวิตของคุณคู่ขนานตีฝ่าวงล้อมขึ้นไปขึ้นไปสู่เนินจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ ครับผม ไม่ศุกร์อยู่ข้างล่างครับจันทร์อังคารพุธพฤหัส ไม่ใช่พฤหัสเสาร์อาทิตย์ครับครับ เสาร์อาทิตย์พุธครับผมขออนุญาต มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตานี้พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตายิ่งใหญ่เกรียงไกรแต่ผมไม่เคยกลัวใครหน้าไหนเพราะว่าดวงชะตาของสายและมือกระบาดตกตำแหน่งทวยเทพพระอาทิตย์ครับผมเปิดไพ่ก่อน นับสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตามันพร้อมที่จะบังเกิดพร้อมที่จะปะทะเขาเรียกว่าเป็นนักรบเก่าจากอดีตชาติ ผมพร้อมที่จะปะทะผมพร้อมที่จะไฟผมพร้อมที่จะต่อสู้ผมพร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดังในดวงชะตานี้ดวงชะตานี้เป็นนักรบ เพราะฉะนั้นถ้ารับราชการจะเป็นที่หนึ่งสอบจงหวน ได้เป็นที่หนึ่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอำนาจบุญบารมีวาสนานี่คือดวงชะตาของคุณใช่หรือไม่ สายลายมือกากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวพลิกเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาของนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะเป็นผู้นำครับศูนย์กลางแห่งอำนาจบุญบารมีวาสนาจะเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาตำแหน่งเส้นวิ่งมามาจบตำแหน่งต่างๆสำคัญมากดูให้ดีหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดูตำแหน่งครับผมเพราะว่าโชคชะตาของท่านพร้อมที่จะไฟ ครับผมแล้วจะให้หมอซันดูให้อะ ไม่ดูไม่เอาไม่เสี่ยงครับผมไม่เสี่ยงครับ ครับผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างครับพ่อปู่นะครับผมตกตำแหน่งพ่อปู่หมอชีวะโกลพันธ์โกมารพันธ์ นะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาครับผมตกตำแหน่งชั้นสูงมาก ครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูงมากครับผู้มีบุญกุศลวาสนาผู้มีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีบุญกุศลวาสนาจิตใจห้าวหาญครับเป็นคนมีสติปัญญาล้ำเลิศเป็นคนที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาเป็นผู้ให้ผู้ให้ผู้ยิ่งใหญ่ ถ้าผมดวงชะตานี้มีในตำแหน่งดวงชะตาของคุณหรือไม่ ดู ดูเอาครับผมสังเกตเอา มีหรือไม่ก็บอกว่ามีอาจารย์ครับหนูไปไหนหนูก็สามารถช่วยเหลือผู้คนเยอะแยะมากมาย ผมไปไหนผมสามารถช่วยเหลือผู้คนเยอะแยะมากมายนั่นแหละท่านคือตกตำแหน่งกากบาทที่ตรงจุดของท่านแล้วก็ต้องดูจุดให้ดี ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ โอกาสที่จะช่วยเหลือผู้คนเยอะแยะมากมายสำคัญในตำแหน่งดวงชะตาถ้าท่านมีอำนาจพอก็ช่วยถ้าไม่มีอย่าช่วย นะผมเพราะอะไรเราไม่เก่งพอเราไม่มีอำนาจพอท่านต้องประเมินตัวเองด้วยจะช่วยได้หรือไม่ไม่ใช่ช่วยตนตัวเองหมดเนื้อหมดตัวเดี๋ยวจะโดนเขาเหยียบย่ำไปด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นท่านดูกากบาทของท่านให้ดีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชครับโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ครับดวงชะตานี้ตกตำแหน่งนะเปิดไพ่ต่อ พระแม่ ราธานะครับบ่งบอกถึงคู่รัก บ่งบอกถึงนะผมความสมหวังเป็นที่รักของคนอื่น นะเพราะฉะนั้นในตำแหน่งดวงชะตาท่านต้องมี ตำแหน่งสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมนัสนะครับหนุ่มรักหนุ่มหลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราเพราะฉะนั้นไปไหนสังเกตสายลายมือกบาทต้องเป็นที่รักของผู้คน พูดจาอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาหวานหวานครับผมมีเมตตามหานิยมจิตใจแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ครับผมบอกกล่าวเล่าสิบแนะนำสิ่งดีงามให้กับคนอื่น รับรองไปไหนก็มีแต่คนรักครับไม่ใช่ไปไปไหนไปขัดแย้งไปใส่ร้ายป้ายสีไปกลั่นแกล้งอันนั้นไม่มีใครรักแน่นอนมันคือปีศาจหมู่มารไม่ใช่สายลายมือกบาทแต่ถ้าสายลายมือกบาทแบบนั้นตกตำแหน่งด้านล่างเบื้องล่าง ทำให้ชีวิตพังพินาศครับตัวใครตัวมันแบบนั้นไม่แตะต้องไม่ดูไม่เอาไม่ดูให้แบบนั้นไม่เอา ครับยื่นมาหมอซันก็ไม่ดูครับถ้ายื่นมาไม่มีลายมือเลยยิ่งวิ่งวิ่งหนีเลยนะวิ่งหนีเลยหมอดูวิ่งหนีเลยไม่เอากลัว ครับกลัวมากเลยนะผมด้วยบุญกุศลวาสนามนต์เสน่ห์มนต์จันทราเกิดขึ้นในโชคชะตาแล้วผมติดติดมนต์เสน่ห์ติดความหลงไหลแล้วผมดึงดูดเพศตรงข้ามหรืออะไรบางอย่างคิดถึงเขาตลอดเวลาข้าพเจ้าต้องการคนคนนี้ข้าพเจ้าต้องการสิ่งนี้ข้าพเจ้าโหยหาเราต้องการแล้วผมดึงดูดครับนอนไม่ได้กระสับกระส่ายกระสายเกิดขึ้น แล้วผมด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็ม ครับนี่คือโชคชะตาของท่านครับสายและมือกากบาทเอกตรงกับใจท่านเป็นแบบนี้บ้างคอมเมนต์บอกหมอซัน ครับดวงชะตานี้ไม่ธรรมดาครับผมหมอดูยังไม่กล้าดูครับมีนะครับหมอแบมาหมอซันไม่ดู ไม่เอาครับดวงแบบนี้น่ากลัว ครับยิ่งใหญ่เกรียงไกรครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาของท่านจัดหนักจัดเต็มครับครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ครับกดกระดิ่งนะครับครับกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูได้นะครับค่าครูครับผมทุกอย่างมีครูครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายสวัสดีครับ